สวัสดีครับยังคงอยู่กับ Fear the Night นะครับและใน EP ที่แล้วเนี่ยเรายึดตรงนี้เสร็จแล้วนี่ แต่ปรากฏว่าไฟมันดับไงฮะพอไฟมันดับแล้วเซิร์ฟมันก็ปิดด้วยก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหเราต้องมายึดใหม่ท่านผู้ชมฮะ แล้วมันตัดมาตรงนี้เลยนะตรงที่ผมยืนอยู่ข้างบนเครื่องเนี่ย ก็โอเคเหรอมั้ง อย่างน้อยเราก็ไม่อยู่ข้างล่างฮะไม่โดนซอมบี้ไล่กวด แล้วก็นู่นนะ เจ้าหุ่นมันเกิดใหม่ด้วยนะแล้วเกิดใหม่โคตรเยอะ ตรงนี้มันจะมีหุ่นตัวหนึ่ง อ๋อมันตายแล้วใช่ป่ะฮะตายแล้วอยู่ข้างหน้านั่นไงหุ่น สงสัย เอ๊ะ นั่นมันหุ่นเรานี่ฮะ โอ้โหจบแล้วท่านผู้ชมฮะหุ่นผมตาย เรียบร้อย ผมต้องจับใหม่สินะ หรือว่า2ตัวก็น่าจะไหวมั้งเดี๋ยวเราค่อยไป จับใหม่แล้วกันฮะ2ตัวตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะได้ฮะเพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียวเองเดี๋ยวก็จบแล้ว ตรงนี้เราก็ช่วยมันยิงไป ส่วนข้างบนนั้นเดี๋ยวมันหลุดไปก็มีหุ่นตัวนั้นแถมให้อยู่ นี่เราก็ช่วยมันซัดหน่อย นี่ฮะเคลียร์ไป จบ ตอนแรกผมเห็นไอ้หุ่นตัวนั้นนะฮะมันอยู่ข้างบน ผมนึกว่ามันติดบั๊กมันจะลงมาไม่ได้แล้วปรากฏว่ามันลงมาได้ พอมันลงมาได้ปุ๊บมันก็ ไม่สนใจตัวซอมบี้เลยฮะวิ่งมาตีหุ่นของผมเลยอะ จบแล้ว จบแล้วเถอะยังฮะอีกนิดนึง ว่าแต่เบอร์อะไรตายไปอะ โอ้แล้วเป็นหุ่นตัวแรกด้วยนะผู้ชมฮะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอ๋อตัวที่มันมีกระสุนเยอะๆนี่นะ ว่าแต่มันจะยังไม่หายไปนะเพราะว่าผมต้องไปเก็บกระสุนเก็บอะไรคืนอยู่ฮะ อย่าเพิ่งหายนะ แป๊บหนึ่งใกล้จบแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวพอจบแล้วเราจะได้ไป เคลียร์หุ่นข้างบนกันฮะ นี่ไงเหยียบไปอีหนู นั่นแหละแจมเหยียบไปเรื่อยๆ อันนี้ก็วิ่งมาทำไม ซัดซอมบี้ตัวสิวกันเลย แล้วฝั่งขวาเหมือนจะมาแต่ไม่มาฮะ <laughs> มันน่าจะติดบั๊กตรงนู้นแหละ ยังไงสิ หมดแล้วนะเว็บนี้น่าจะหมดแล้ว เนี่ยมันจะเสร็จแล้วฮะ อีกนิดเดียว มันมาทางซ้ายอย่างเดียวครับ คิดว่า2ตัวนั้นน่าจะเอาอยู่แล้ว จบโอ้โหจบสักทีฮะ นี่แน่ เคลียร์เอายัง นะ ยังเหลือฝั่งขวาอีกเวฟนึงฮะ จัดไปให้หมด นี่แน่ เอายางอีกครับยังไม่หมดอีก อ่ะช่วยยิงก่อน นี่แน่ เอ๊ะท่านผู้ชมครับทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักทีฮะมันเสร็จแล้วนี่ หรือผมต้องปิดเลย เหมือนจะจบแล้วฮะเงียบแล้วเงียบแล้วเสียงเงียบแล้ว โอเคจบแล้วครับ จบแล้วเราก็ น่าจะต้องไปดูหุ่นตัวเองก่อนละ เดี๋ยวเราต้องโอนถ่าย ลูกกระสุนใส่ตัว2ตัวนั้นฮะ แล้วศพหุ่นหายไปแล้ว ไม่เป็นไร เราเก็บหมดแล้วเดินได้อยู่ฮะ ผมต้องฝากเบอร์ไหนฮะเบอร์3ใช่ไหมที่มันลูกกระสุนน้อยๆนี่ไงฮะ ฝากไปเลยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับเรียบร้อยฮะต่อไปเราก็จะต้องไปไล่เก็บหุ่นออกให้หมดนะหุ่นที่มันอยู่แถวนี้ เคลียร์มันออกที่จะเดินชนกันไปถึงไหนฮะ งั้นเราไปดีกว่าฮะไปเล่นหุ่นข้างบนก่อน น่าจะไหวแหละแค่ผมคนเดียว แต่ผมต้องหาจุดหลบนะ ไม่งั้นเรานี่แหละจะเป็นคนตายเอง งั้นวิ่งมาฝั่งนี้เลยฮะ ว่าแต่มันจะเห็นเราปะ เหมือนจะเห็นนะ โอเคฮะไม่เห็นไม่เห็น แจ่มเลยไม่เห็นแบบนี้ผมต้องไปหลบหลังกล่องนะ นี่ฮะมาหลบตรงจุดเดิมของเราตรงนี้ แล้วก็ ยัดเลยฮะอุ้ยโดนโดนโดน โดนโดนโดนแล้ว โอ้โหเกือบตาย หมวกแตกไปเลยฮะ ตีโคตรแรงอ่ะเจ้าหุ่นพวกนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งผมต้องเปลี่ยนชุดสินะก่อนไปตีมันฮะมันจะมีตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี่ยทางซ้ายนี่ ผมต้องเคลียร์มันออกเพราะว่าเรายึดตรงนี้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ มาป่วนฮะ ไปเล่นมันฮะตัวที่มันอยู่ข้างบน อันนี้ติดบั๊กเหมือนเดิมบันได ตรงนี้มันจะมีจุดให้เราซุ่มอยู่หรือเปล่า ไม่มีฮะ หรือว่ามันจะไม่มีแล้วฮะ มี ผมได้ยินเสียงอยู่ อยู่ไหนก่อน หาไม่เจอท่านผู้ชมฮะจริงด้วยฮะมันหายไป มันได้ยินเสียงยิงอยู่นะแต่ อยู่ไหนไม่รู้ฮะ อันนี้ก็พี่เบิ้มติดบั๊ก เล่นมาเลยแล้วกัน โดนไหมล่ะนั่น ผมว่าไม่โดนฮะติดไอ้ตัวบั๊กที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ โดนเป้าไม่โดนแฮะ ช่างมันแล้วกันฮะ ช่างมันไม่ได้สิ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานี่ไง ยิงมันทิ้งไปก่อนเลย เมื่อวานเราไปหลุดตรงกลางถนนนะครับส่วนตรงนี้เราก็ค้นหาหมดแล้ว ผมคิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วแถวนี้ งั้นเราจะไปดูฝั่งนู้นกันฮะ ฝั่งที่มันเป็นแท้งน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะได้กลับบ้านกัน โอเคกลับเลย กลับบ้านกลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้านไปดู ฝั่งนั้นนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับมันก็ซอมบี้ก็เพียบแถวนั้นน่ะ นี่ไงครับมาถึงตรงแท้งน้ำแล้วมาสำรวจกันสิ ที่นี่เขามีอะไร แล้วเสียงปืนมันดังมาจากตรงไหนด้วย ผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย อ่ะเคลียร์ให้หมดแถวนี้ เหมือนจะเข้าได้แฮะแท้งน้ำนั่นน่ะ ตรงนี้เป็นสะพานอ๋อ ทางรถไฟ เหมือนทางรถไฟจะเป็นทางข้ามไปฮะ แล้วพี่เดินอะไรนั่นทำไมล็อกหลบผมได้ แล้วก็ตรงนี้ฮะมันเป็นประตูฮะ ทะลุเลย ไม่เอาไม่เสี่ยง ผมยังไม่อยากติดบั๊ก จบ ข้างในนี้ก็น่าจะบั๊กเหมือนกันฮะ แต่ด้วยความอยากรู้โอ้ ไม่บั๊กนี่นา มันเป็นห้องโล่งๆเลยฮะเหมือนให้เราวิ่งไปข้างหน้านู่นน่ะ ไม่หล่นลงมาทับกันนะ ตายนะโอเคฮะติด ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะเป็นแบบจุดให้มาวิ่งเล่นเฉยๆ ขอไปดู น่าจะดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงที่รถไฟเนี่ย เหมือนจะอ๋อตันฮะ มันตัน ตันจริงเปล่า ตันอยู่ฮะแต่ว่ามีกล่องนะ กล่องเก็บได้ไหมกล่องเก็บไม่ได้กล่องหลอกครับ ผมโดนต้มไม่นะ กลับ หมดแล้วฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรตกค้างก็พิมพ์บอกผมด้วยนะ <laughs> บางทีผมก็ไม่ได้คนละเอียดขนาดนั้น คือผมต้องกลับแล้ว ต้องกลับไปยึดนี่มันมีเสียงโป้งป้างอยู่ครับอุ๊ย โอ้โหเจ้าลิกเกอร์ แกนี่ทำให้ฉันดูแย่ นี่แน่ เฮ้ย อ๋อเสียงหุ่นยนต์เรายิง ตกใจหมดนึกว่าใครยิงฮะ ไปไปอีหนูกลับกลับกลับ เดี๋ยวเราต้องไปกลับไปสร้าง spike trap มาวางด้วยฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมทำ spike trap แล้วก็ทำอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราค่อยมาวางเล่นตรงนี้กัน ผมคิดว่าผมคงจะทำเป็น spike trap แบบเหล็กเลย และตอนนี้ผมก็วาง spike trap เสร็จแล้วนะครับ เป็น spike trap แบบ metal นะครับ เพราะว่าเหล็กมันเยอะ เราสามารถปั๊มได้ ผมก็เลยมาวางเล่นตรงนี้เลยฮะ เป็น2ชั้นก็พอนะ เพราะว่ามันหนัก อันละ12โลครับ หนักเวอร์ครับ แล้วผมได้ยินเสียงหุ่นยนต์มันยิงอยู่ตัวหนึ่งนะแถวเนี้ย ตามจริงมันจะมีตรงนั้นตัวหนึ่งแต่ว่า ทำไมมันไม่เห็นฮะ ผมก็มองหาอยู่นะ ช่วงเวลาวางก็ระแวงอยู่ว่ามันจะมาสอยหลังผมตอนไหนฮะ หรือว่ามันจะติดบั๊กอยู่ข้างในโกดังนั่นเองฮะ ตอนที่เราเข้าเกมมาใหม่ อาจจะเป็นประมาณนั้น นี่ไง เสียงมันยิงอยู่อะ หรือว่ามันอยู่ข้างหลังครับ มันอาจจะอยู่ข้างหลังก็ได้มั้ง ถ้างั้นเราก็กลับไปดีกว่าฮะ ตรงนี้เคลียร์แล้ว เลี้ยงมันไว้นั่นแหละ เอาไว้ช่วยกันซอมบี้ ไปกลับกลับ เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันเลยนะครับ ผมกลับไปเตรียมของเตรียมแคมป์ไฟเตรียมอะไรพวกนั้น แล้วก็ลงเหมืองกันเลย ตอนนี้ไปแล้ว โชคดี หวังว่าจะไม่ตีของกันแตกนะ โอ้ไปเสียงผมเป็นอย่างเงี้ย <coughs> นั่นแหละฮะ กลับเลยกลับเลย อ๋อ เจอแล้วครับท่านผู้ชม ผมเจอเจ้าหุ่นตัวนั้นแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนมาซูมให้ก่อนนะ ว่าแต่ปืนผมอยู่ไหนฮะ ปืนนี่ไงฮะ เอามาซูมดู ผมเห็นแล้ว นู่นไง ชัดเจนนะครับ มันติดบั๊ก <laughs> เราปล่อยไว้นั่นแหละฮะ เอาไว้ให้มันช่วยกันบ้าน เดี๋ยวสักวันมันก็คงจะหลุดพ้นหรอมั้ง ป้า เจ้าสองตัวนี้กลับบ้านกัน ไหนๆช่วงเวลากลางวันมันก็นานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าเราไปยึดเหมืองกันเลยดีกว่านะ มันอยู่ใกล้ๆนี้ด้วยฮะ ส่วนหุ่นสองตัวนี้เราจะทิ้งไว้นี่แหละ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราลงไปในถ้ำซอมบี้มันคงไม่เกิดข้างล่างหรอกมั้ง เดี๋ยวเราก็จำศีลอยู่ข้างในนั่นเลยแล้วกันฮะ แคมป์ไฟผมก็เตรียมไปแล้ว เหลือแค่ตัดไม้ตามทางไป วันแล้วก็ออกเดินทางกันเลย เจ้าโบ้ เดี๋ยวแกต้องลงไปกับฉันด้วยข้างล่างนั่นน่ะ นี่ตัดไปด้วยเลย ตัดแล้วก็ยัดใส่หุ่นไว้ด้วยนะฮะ แบ่งกันช่วยกันขน คนละไม้คนละมือ ลงเหมืองตอนกลางคืนนะครับ คิดว่าน่าจะไหว ไม่น่าจะป่วนกันหรอกมั้ง มาถึงหน้าเหมืองแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะลงไปนั้น ผมว่าเราต้องเตรียมระเบิดฮะ ระเบิดผมมีประมาณสักเกือบ200ลูกแหละ ปั๊มมาโคตรเยอะ ช่วงเวลาที่หายไปครับ ผมไปปั๊มของมาเยียบ เอามาแทนขวานเลยแล้วกันฮะ แล้วหมวก กดงานนี้ก็เอามา4อันเลยนะ เอามาแบบเหลือๆ พร้อมนะ อันนี้ใช้แต่ไม้กับอลูมิเนียม อลูมิเนียมผมก็เตรียมมาเยอะ งั้นเราก็ลงไปเลยฮะ แต่ก่อนที่เราจะเข้านะ ผมว่าเราจะต้องเล่นลูกซองก่อนฮะ เนี่ย เอามาเคลียร์หน้าประตูก่อน แล้วก็เอาแคมป์ไฟมาเลยแล้วกัน เอามาให้หมด คิดว่าน่าจะถือไว้อยู่ฮะ วางเลยแคมป์แรกตรงนี้แหละ ไม่วางไม่ได้ แล้วก็ยัดไปเลยฮะไม้100อัน นี่สว่างโคตร อุ้ย อยู่ข้างๆเลยตกใจ ไม่นะ ฉันลั่น อ๋อ ตรงนี้ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ทางแยกที่ผมเคยวิ่งเล่นอยู่รอบหนึ่ง ฝั่งขวานี่ ผมว่าเราวางไปเรื่อยๆดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราค่อยสร้างเพิ่มก็ได้ อุ้ย ลั่น ไปดูกันครับ ไปดูฝั่งขวาก่อน ฝั่งขวานี่เจอแอ่งน้ำ ซึ่งแอ่งน้ำนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะมีฮะ ไม่มีก็ช่างมันฮะ วางไว้เหมือนเดิม นี่ฮะ วางไปเลย สว่างโคตรๆ เอ๊ะ ตรงนี้เป็นห้อง supply ฮะ แล้วเหมือนข้างหน้าจะไปได้ แต่ว่าอาจจะต้องมาอีกทางนึง อ๋อ ดอก Molotov แล้วก็ชุดผมก็ซ่อมมาแล้ว ผมต้องเก็บเพิ่มอีกไหม มันหนักอยู่นะ หรือไม่หนักฮะ อ๋อ มันชุด cardboard โอ้ย เกือบเก็บแล้ว ผมเก็บแค่ชาแล้วกันฮะ แล้วก็น้ำเปล่าที่มันต้มแล้ว ส่วนที่เหลือทิ้งไป กระตนะอะไรไม่เอาฮะ ชัดเจนนะท่านผู้ชมครับ มันเป็นจุดให้เรามาอีกทางหนึ่งอ่ะ งั้นกลับเลยตรงนี้เหมือนมาเอาของเฉยๆ มา เจ้าโบ้ เรามาผิดทางนะ เราต้องออกไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องวางแคมป์ตรงนี้อีกอันหนึ่งฮะ ให้มันสว่างเป็นทางไปเลย เอ๊ สว่างจ้ากันเลยทีเดียวฮะ ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ผมจำเป็นต้องวางไหม จริงๆนะฮะ ไม่จำเป็นต้องวางเลยก็ได้มั้ง เนาะ เดี๋ยวเราไปวางข้างในกันเลยฮะ ก่อนจะไปก็ซ่อมด้วยแล้วกัน ซ่อม เตรียมไม้ เตรียมแคมป์ โอเค ส่วนแกนั่น รออยู่นี่นะ ดิสไว้เลยฮะ เดี๋ยวเข้าไปด้วยมันจะติดนะ นี่มันเป็นให้เราคานเข้าไปฮะ ผมว่ามันต้องมีพี่เบิ้มแน่ ผมได้ยินเสียงมันเดิน ว้าวชัดเจนฮะ ตึมตึมเลยเสียงมันเดิน แล้วพี่เบิ้มหันหลังหน่อยมองไม่เห็น นี่แน่ ไม่โดนฮะ งั้นเราก็ไปซัดมันตรงหน้านี่เลยฮะ นี่แน่ล่วงไป ไม่ต้องหันหลังก็ยิงได้นะ เอ๊ะ ได้ยินอีกตัวหนึ่งฮะ นี่ฮะซัดใส่หน้ามันเลย แล้วเราก็จะวางแคมป์ตรงนี้หนึ่งอัน อ้าวแคมป์จะหมดแล้วฮะ หวังว่ามันจะไม่ไกลจากตรงนี้นะไอ้จุดที่เราซ่อมประตูฮะ ข้างหน้านี่ มีเสียงเดินครับ เสียงเดินตึ๊บตั้มอยู่ข้างใน ซัดหัวเข้าให้ กระเด็น อุ๊ยด้านหลังเข้าด้านหลังเข้าโอ้โห มันมาตอนไหนเนี่ย นี่แน่ ล่วงไป ผมว่ามันต้องซ่อนอยู่ตรงนี้แน่เลยฮะนี่ซ่อนฝั่งเนี้ย เสร็จแล้วมันก็ออกมาตบหลังเราอะ ชัดแล้ว ไอ้นั่นตายแฮะ ไม่รู้แหละซัดไป2ลูกก่อน น่าจะเคลียร์ฮะ อ๋อด้านขวาอีกนะ ฝั่งนี้หมดแล้ว นี่ไงด้านขวาได้ยินเสียงอยู่ ข้างหน้า เดี๋ยวผมไปเอาแคมป์ไฟจากตัวเจ้าโบ้ใหม่ก่อนนะครับ เอามาวางเพิ่มอันนี้วางไปก่อน กลับเข้ามาอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับผมไปขนไม้แล้วก็สร้างแคมป์ไฟเพิ่มมา5อันแล้ว เราต้องเข้าไปกันต่อนะ ตรงนี้คือแร่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแร่เหล็กแหละสีมันอย่างเงี้ย แต่ฟัง เหมือนจะไม่มีอะไรฮะแถวนี้เคลียร์ เดินทางกันต่อเราต้องไปข้างหน้านู่นฮะสารเขียวๆอยู่ข้างหน้าแล้ว อย่าบอกนะ ว่าผมต้องลุยสารเขียวนี่ เอ๊ะมันเป็น pattern หรือเปล่าฮะ pattern ให้เราโดดขึ้น อาจจะใช่ นะวางไปก่อนเลยแล้วกันนะคือผมไม่รู้ว่ามันต้องขึ้นไปยังไงอะ ยัดไปด้วยเลย แล้วก็ดูนั่นสิครับท่านผู้ชมครับพื้นมันเขียวไปหมดเลยฮะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราลงไปนี่เราอาจจะติดเชื้อได้ ทางมันทำมาให้เราต้องโดดไปข้างหน้านั่น แต่ใครนะผมเห็นขาของใครตรงนั้นน่ะ กำลังจะโดดขึ้นไปเลยฮะเจอขาซะก่อน อาหารโอเค น้ำหนักเรานี่ คิดว่าโดดได้อยู่ ตรงนั้นอีกหนึ่งฮะ แล้วก็ต้องโดดข้ามไป เอ๊ะ pattern มัน ยังไงฮะเนี่ย แล้วบอกเลยฮะเรื่องโดดนี่ไว้ใจผมได้ฮะ มีร่วงแน่ฮะตรงนี้อ๋อตรงนี้ร่วงได้ แล้วผมเจอกล่อง supply แล้ว ปึ๊บ อ้าวขึ้นมาแล้วฮะ ขึ้นมาแล้วก็วางแคมป์ไฟสิ วางไม่ได้แฮะ เอา แล้วผมมาทำไมตรงนี้ งงฮะให้ผมมาทำไม อ่ะอันนี้เก็บน้ำสะอาดกับ จาพอ เนี่ยมัน หรือว่าเราต้องลงอ๋อ ตรงนี้เหมือนให้มาเอาแค่ตรงของครับ ผมว่าเราต้องลงก็นี่แหละ แล้วก็วิ่งทะลุเข้าไปอีก โอเคเลย งั้นก็วางอีกครับ แล้วตอนนี้เจ้าโบ้ก็อยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้อะผมหลงทางไปหมดแล้ว พร้อมกับมันใกล้จะมืดแล้วด้วย มีแสงเว็บวับข้างในฮะ นี้มีกล่องนะ เวลาตอนนี้คือ3 ทุ่มกว่าแล้วแสดงว่าข้างบนนั้นซอมบี้เกิดกันหมดแล้วฮะ แต่มันจะไม่เกิดข้างใน ก็โอเคนะแบบนี้ ไม่มีแล้วท่านผู้ชมฮะ เป็นทางตัน ผมมาเพื่ออะไร หรือว่าทางนี้เหรอ ใช่ฮะทางนี้ถูกแล้ว ตรงเมื่อกี้เป็นเหมือนเก็บของเฉยๆและเหมือนผมจะเห็นตาแดงๆนะฮะ ข้างหน้า ตาแดงๆพร้อมกับ แก๊งหมอกเจออีกแล้วครับ มาริโออีกแล้ว เป็นไงยิงทิ้งให้หมด แล้วก็โดดไปหินถัดไปเลยฮะ โดดสูงๆเข้าไว้ยังไงพวกนี้ก็เล่นเราไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ตกอยู่ดีฮะ <laughs> โอ้ย เนี่ยโดดไม่ขึ้น แล้วต้องกดวิ่งด้วยสิความหมายอะ ตอนนี้มันมีทางแยกไป2ทางครับท่านผู้ชมครับไปทางขวากับทางซ้ายแต่ก่อนจะไปนะผมว่าเราไปดูทางข้างบนดีกว่าฮะ โดดมาอีกขั้นหนึ่ง อันนี้โดดไปได้ และกล่องอยู่ฝั่งนู้นฮะ ผมยิงซอมบี้ทิ้งก่อนเลย ตอนนี้มันจะเป็นทางแยก2ทาง อุ้ยติดนะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ดอกน้ำ น้ำชา งั้นเราก็วางนี่ด้วยอันนึงฮะ เหลือแคมป์ไฟ2อันแล้ว ฝั่งซ้ายไปได้นะครับ แล้ว ทำไมผมเห็นมืดๆข้างหน้าอีกแล้ว ไม่ใช่มืดๆสิ มันเป็นแสงไฟฮะ อ๋อ ตรงที่ผมบอกว่าเราสามารถวิ่งกลับทางนี้ได้ไงฮะ โอเค คือเราวนกลับมาทางเดิมนะ มันเป็นทางแบบเหมือนเลข9อย่างนี้ฮะ วนข้างหน้าก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเข้ามาข้างใน งั้นตรงนี้ก็ได้ละ เราต้องไปข้างหน้ากันต่อ เติมเลือดหน่อยแล้วกัน ส่วนน้ำอะไรที่เหลือ พร้อมอยู่ มุดกันต่อเลยฮะ แล้วข้างบนเป็นเสาหิน ไม่น่าจะใช่ เราอาจจะต้องไปทางตรงนั้นนะฮะ ลูกตาแดงๆอ่ะ ซอมบี้ถ้ำนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อ่ะ ยิงทิ้งให้หมดแล้วกัน สังเกตง่ายด้วยฮะตอนกลางคืนแบบนี้ มองเห็นแดงๆนี่ใช่เลยฮะ ตรงนี้เป็นลานโล่งๆ อ๋อ เจอแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ จุดที่เราต้องซ่อมนี่ไง ต้องการไม้ เสียงใครยิงอะไรอยู่ตรงไหน นี่มันยิงอยู่ข้างบนหัวเรานี่ หรือว่า เจ้าหุ่นสองตัวนั้นอยู่ข้างบนหัวเราฮะ หินตะปูมีหมดนะครับ อยู่ตรงเจ้าโบ้เดี๋ยวผมวิ่งไปเอามาก่อนแล้วกัน อันนี้ยัดไม้ไปก่อนฮะ กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมวางแคมป์ไฟเพิ่มเป็น3อันแล้วนะ ให้มันสว่างตรงนี้แบบโคตรๆเลย พร้อมกับเอาระเบิดมาเพิ่มอีก2ชุด คิดว่าน่าจะได้เลยฮะ เดี๋ยวเราจะปาระเบิดรัวๆเลยนะฮะ ปาแล้วก็ปาสัก3ลูกครับ เราก็ค่อยซ่อมทีเดียว ส่วนข้างในนี่เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูกันนะ มันเป็นอ๋อ เป็นลานกว้างอย่างนี้นะ ผมว่าเราปาไปแถวๆตรงกลางได้เลยนะ ว่าแล้วก็ซ่อมเลยแล้วกันนะฮะ ปาไปก่อนดีกว่าสัก3ลูกเลย นู่นน่ะ ปาเข้าไปแล้วก็ซ่อม โอเคปาไปต่อสัก3ลูกเหมือนเดิม สเต็ปเดิมนะฮะแต่แถวนั้นแหละ เอ๊ะ อ๋อหมวกไอ้นั่นหมวกคนเหมืองผมแตก อ่ะปาต่อปาต่อ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนั้นไฟดับใช่ไหมฮะแล้วพอผมมาเล่นต่อใน EP เนี่ย มันมีปัญหาอีกครับคือหลังจากที่ไฟดับ supply ตัวเดิมแหละมันก็ยังงอแงอยู่สรุปคือ มันทำให้ save ผมพังไปเลยนะตอนนี้ แล้วตัวเราก็ได้กลับมาเริ่มใหม่ฮะ ผมไม่สามารถกลับไปเลือกตัวเดิมได้อะก็เลยเอ๊ะมันยังไงกันแน่ หรือว่าเราต้องเริ่มใหม่เลยเหรอฮะโอ้โหแล้ว map แบบไม่มีเลยนะ map แบบมืดตึ๊บไปหมดเลย เอามันก็ไม่มืดนี่นะ เพียงแค่มันเปิดแค่ช่วงนี้ตรงที่เราเปิดช่วงแรก ก็เลยกลายเป็นว่า ทำยังไงดีเนี่ย แล้วของที่อยู่ข้างในตัวเก่าเรา โอ้โหมันหายหมดเลยนะ สวยแล้วท่านผู้ชมฮะ โคตรลำบากทีนี้ งั้นเอาเป็นว่าโปรเจกต์เกมนี้คงต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นเสร็จสรรพแล้วค่อยมาสารงานกันต่อครับ คือเราก็ยังมีข้อสงสัยอยู่เรื่องที่มันเปิดอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่คิดว่าถ้าเกิดเล่นต่อมันคงจะยาวแน่เลยไหนๆมันก็ลบ save เราไปแล้ว เราก็เปลี่ยนไปเล่นเกมเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่าฮะโดยเฉพาะลาล่านะครับที่ผมซื้อมาไว้แล้ว เดี๋ยวไปเล่นลาล่า3เล่นอะไรสักพักหนึ่งฮะค่อยกลับมาเล่นตัวนี้ต่อแล้วกัน สำหรับใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับไว้พบกันใหม่ใน Fear the Night นะครับครั้งหน้าซึ่งไม่รู้ตอนไหน สำหรับเกมนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ